รอบรั้วข่าวชาวไทยรัฐวิทยา ในวันพฤหัสบดีที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 110 บ้านชมภูพาน ได้จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศ ประจำปีการศึกษา 2567 ให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนายชาญณรงค์ โพธิ ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นประธานในพิธี ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ปกครอง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ภายในงานมีกิจกรรมสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียน กิจกรรมแสดงความยินดีให้กับพี่ๆ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ต่อด้วยกิจกรรมสักการะคุณกำพลวัชรพล ผู้ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยา และมูลนิธิไทยรัฐ จากนั้นเป็นการมอบเอกสารระเบียนสะสมผลการเรียน มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษา และนักเรียนที่มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ ต่อด้วยการแสดงรำบายศรีสู่ขวัญ และบายศรีสู่ขวัญให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และกล่าวปัจฉิมโอวาท โดยนายไต่อ่อนภูเขา กรรมการสถานศึกษา ทั้งหมดนี้ รอบรั้วข่าว ชาวไทยรัฐวิทยา สวัสดีค่ะ